ย้ายก้อนหินอ่าไปทำถนนค่ะ ย้ายก้อนหินไปทำถนนนะคะ ทำถนนทางขึ้นไปบนโรงปลูกผักนู้นค่ะ เพราะว่าอ่าหน้าบ้านจะทำเป็นอ่า อ่าร้านร้านค้าเล็กๆร้านขายก้าไม้ค่ะ แล้วก็ไอ ถนนทางเข้ามันแคบนะพี่น้องเนาะ ทางเข้าแคบมากค่ะ เอาก้อนหินออกค่ะ นี่ค่ะ เอาก้อนหินมาเลี้ยงเลี้ยงไว้เนี่ยค่ะ อ่าตรงตรงไอ ตรงระหว่างนี่ก็จะเอาดินมาใส่นะคะ เอาดินมาใส่แล้วก็ให้เป็นถนนลาดๆค่ะ ลาดจากนู้นขึ้นไป อ่า เวลาเอา ซื้อดินมาปลูก หรืออะไรจะได้อ่าเข็นใส่รถเข็นขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าหลังบ้านแม่ส้มจะเป็นโรงเรือนปลูกผักค่ะ หรือว่าคนแก่แถวนี้ก็เยอะค่ะ ถ้าคนแก่ที่แบบเดินกับรถอะไรนะ อืม รถอะไรนะที่ เพิ่นเอิ้นรถหยังวะ <laughs> ที่ส่วนมากก็มีคนแก่ที่เดินกับรถอันที่ว่าบ่ให้ล้มไหมค่ะ ค่ะ อ่า ภาษาฟินเอิ้นรถลาโตลีเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าผู้เฒ่าผู้หยัง อ่า อยาก ย่างไปเบิ่งต้นไม้ที่ปลูก เบิ่งสวนที่ปลูกอะเป็นทางลาดชันขึ้นได้ง่ายแน่ค่ะ เวลาซื้อดินซื้ออะไรมาก็จะ ขนขึ้นสะดวกเราไม่ต้องยกปวดหลังค่ะ นี่นะคะ เอาดินออกจากหน้าบ้านด้วยเพื่อนๆ ดินหน้าบ้านนี่มัน อ่า ทางมันแคบค่ะ จอดรถก็ลำบาก จอดรถลำบากทางมันแคบเข้ามา แล้วแฟนจะเอาอ่าเปลี่ยนระบบของการอุ่นบ้านเลยนะคะ จะเอาเครื่องตั้งไว้ตรงมุมนู้นก็เลยเอาดินออกก่อนรีบเอาดินออกค่ะ เพราะต้องรีบติดตั้งก่อนอากาศหนาวจะมา มาอากาศหนาวจะหนาวกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวค่าไฟจะแพงเปลี่ยนระบบจากน้ำมันเป็น อ่ เครื่องที่ว่า คล้ายๆแอร์ค่ะจะเป็นแอร์ร้อนนะคะมันจะได้ประหยัดเงินกว่า นี่ค่ะพี่น้อง ทางเข้ามามันแคบ นี่ค่ะ แคบจอดรถลำบากค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเอาดินออกหมดเลยนะคะ เอาดินออกหมดเลยเพราะว่าจะทำเป็นที่จอดรถ เผื่ออนาคตทำเป็นร้านขายต้นไม้ขายพริกขายอะไรหน้าบ้าน อ่าเพื่อนๆที่มาซื้อหรือว่า คนที่มาซื้อจะได้จอดรถสะดวกนะคะ อนาคตประมาณ สี่ห้า ปีอาจจะอยากขายเป็นปอเปี๊ยะทอดขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารอะไรเล็กๆน้อยๆผัดไทยอาหารที่ง่ายๆค่ะ ที่ว่าซื้อกลับบ้านได้หรือว่ามีโต๊ะไม่กี่โต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ส้มอยากทำตรงหน้าบ้านนี่ค่ะ แฟนจะเอาดินลงประมาณเกือบเกือบเท่ากับพื้นนั่นแหละค่ะ เอาดินออกหมดนะคะ แล้วก็จะทำเป็น อ่า อ่ามุงหลังคามุงอ่าพลาสติกใสๆหรือยังไงค่ะทำเป็นซุ้มหน้าบ้านค่ะ นี่ค่ะติดถนน รถวิ่งผ่านไปมา รถแล่นผ่านไปมาคนก็เดินผ่านไปมาก็เยอะทำเลก็ถือว่าโอเค นี่ค่ะ <laughs> พริกลองเอามาตั้งไว้หน้าบ้านดูว่ามันเป็นยังไงมัน มันรอดไหม อ่ะมันก็โอเคอยู่ค่ะแต่ อ่าตรงโรงเรือนหลังบ้านมันจะดกกว่านะคะ มาเคี้ยพี่น้อง มะเขือเทศตรงนี้ก็ดกดกไม่ได้รดน้ำอะไรนะคะ ดกดกแต่ว่าเดี๋ยวแฟนก็จะเอาดินตรงนี้ออก ก็เลยเหลือตรงมะเขือเทศไว้สักสองอาทิตย์ให้มะเขือเทศสุกกว่านี้ก่อน ถึงจะเอาดินออก ค่ะแต่ว่าจะเริ่มมาออกจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ เอาฝั่งนี้ก่อนเอาดิน เอาดินออกก่อน นี่ค่ะมะเขือเทศดกดก มะเขือเทศสีดาบ้านเฮากับมีพี่น้อง <laughs> มะเขือเทศสีดาบ้านเรา เมื่อวานก็เก็บไปให้เพื่อนๆแล้ว ลูกใหญ่ๆนี่ค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ